ในตอนนี้นะคะ ใครๆก็อยากปลูกทุเรียนกันค่ะ เพราะว่าเป็นผลไม้ที่ทำเงินหลักล้าน แต่ว่าทุกคนเนี่ยยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าจะปลูกสายพันธุ์ไหนดี เดี๋ยววันนี้นะคะ นินจะพาไปรู้จักทุเรียนแต่ละสายพันธุ์กันค่ะ เพื่อความง่ายนะคะ นินก็จะขอแบ่งทุเรียนออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ ก็จะตามการเจริญเติบโตและก็การใช้ปุ๋ยค่ะ กลุ่มแรกนะคะจะเป็นกลุ่มผลโตทรงพุ่มเนี่ยมีความกระชับ ส่วนกลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ลูกไม่โตเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ทรงพุ่มเนี่ยมีความเก้งก้าง สนใจกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวตามนินไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะมีสายพันธุ์ไหนบ้าง ตามไปเลยค่ะ หมอนทองถือเป็นสายพันธุ์ที่ดีมาก เหมาะสำหรับการส่งออก และก็สามารถทำกำไรได้เป็นหลักล้านเลยค่ะ เพราะว่าลูกมีขนาดใหญ่ ผลโต น้ำหนักดี และก็ผลผลิตสูงค่ะ ทรงลูกของเขานะคะ จะเป็นลูกทรงกลมรี เนื้อจะมีสีเหลืองอ่อน รสชาติหวานมันกลมกล่อมอร่อยเลยค่ะ และที่สำคัญก็คือเขาจะมีลักษณะค่อยๆสุก เหมาะสำหรับการส่งออกที่ใช้เวลานานค่ะ ทุเรียนหมอนทองนะคะ จะสามารถตัดจากต้นได้ที่ความสุก 80-85% เนี่ยก็ถือว่าอร่อยแล้วค่ะ ทรงต้นของหมอนทองนะคะ จะเป็นทรงพุ่มดี สามารถปลูกระยะชิดได้ค่ะ แต่มีข้อเสียคือหมอนทองเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ที่อ่อนแอต่อโรครากเน่าโคนเน่าค่ะ ทุเรียนนกหยิบถือเป็นสายพันธุ์ที่หอมที่สุด เขาว่ากลิ่นเหมือนดอกไม้เลยค่ะ เขาจะมีรสชาติหวานมัน ตอนนี้เนี่ยถือเป็นสายพันธุ์ที่มาแรงสุดๆ ผู้บริโภคยอมรับค่ะ ซึ่งจีนเนี่ยชอบสุดๆเลยค่ะ ซึ่งนกหยิบเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่จะต้องตัดตอนแก่จัดค่ะ เขามีข้อดีก็คือจะได้ลูกโตน้ำหนักดีค่ะ แล้วก็สามารถปลูกระยะชิดได้ เพราะว่าทรงพุ่มเนี่ยกระชับ แต่เขาจะมีข้อเสียก็คือลูกจะไม่ค่อยดกค่ะ แล้วก็หนามเนี่ยมีความที ซึ่งหนอนเนี่ยชอบมากเลยค่ะ ทุเรียนชะนี สุดยอดแห่งทุเรียนพันธุ์โบราณ ยังเป็นที่นิยมของคนรุ่นเก่าที่ชอบรสชาตินี้ค่ะชะนีจะมีรสชาติหนักไปทางมันค่ะ เนื้อละเอียดแล้วก็จะมีติดขมนิดๆค่ะ ติดขมตรงนี้แหละ คือรสชาติที่คลาสสิกค่ะ รสชาติอย่างนี้ถึงนิยมมาถึงปัจจุบันค่ะ ยุคนี้หาทานยากแล้วนะคะ ข้อดีของเขาก็คือเขามีความต้านทานโรคทรงพุ่มเนี่ยดี แล้วก็ปลูกระยะชิดได้ค่ะ ส่วนข้อเสียก็คือเวลาที่ฝนตกระยะออกดอกบานกับหางแย้ไหมเนี่ยจะทำให้เขาไม่ค่อยติดผลค่ะ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าชะนีหนีขึ้นเขาหมดค่ะ แต่ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยดกแน่นอนค่ะ ทุเรียนก้านยาวถือเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดเลยค่ะ อร่อยหรูราคาแพงค่ะ พันธุ์นี้ก้านขั้วผลยาวจริงๆค่ะ เนื้อละเอียดหวานมันอร่อยกลมกล่อมละมุนสุดๆเลยค่ะ เขาจะมีสีเหลืองนวลค่ะ แต่ว่าเปลือกของเขาเนี่ยจะหนาไปนิดนึงนะคะ ทุเรียนก้านยาวเม็ดจะโตนิดนึงค่ะ แต่ว่าลูกเนี่ยได้น้ำหนักดี เขาจะมีน้ำหนักประมาณ 3-4 โลค่ะ แต่จะมีข้อเสียก็คือเขาจะมีกิ่งยาวเก้งก้างค่ะ ชอบทิ้งกิ่ง จะไม่สามารถปลูกระยะถี่ได้ค่ะ ต้องปลูกระยะห่าง ทุเรียนกระดุม ปีนี้นะคะ ถือเป็นปีของทุเรียนกระดุมเลยค่ะ เป็นสายพันธุ์ที่มาแรงสุดๆ ต้นปีนะคะ ราคาได้ถึง 250 บาทเลยค่ะ เป็นพันธุ์ที่อยู่ในกระแสที่ทุกคนอยากปลูกค่ะ เพราะว่าออกลูกตั้งแต่ต้นปี แต่พอหมอนทองออกลูกแล้วนะคะ ก็จะทำให้ราคาตกลงค่ะ นินว่าข้อดีของเขาก็คือ ราคาแพงมากตอนต้นปี ส่วนรสชาติของเขานะคะ จะมีความหวานมันถือว่าอร่อยเลยค่ะ แต่เขาจะมีเม็ดโตไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือพอทุเรียนหมอนทองออกลูกแล้ว ราคาเขาจะ drop ลงค่ะ แล้วก็ลูกของเขาเนี่ยจะมีขนาดเล็ก แต่ถ้าบำรุงดีๆนะคะ จะได้น้ำหนักถึง 3 กิโลกรัมเลยค่ะ ทุเรียนพวงมณีเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่น่าจับตามองค่ะ ตอนนี้นิยมสูง ด้วยลักษณะที่มีความเฉพาะนะคะ เนื้อสีเหลืองเข้ม อร่อยหวานมันฟินสุดๆไปเลยค่ะ ข้อดีของพวงมณีนะคะก็คือเขามีรสชาติดีค่ะ แล้วก็ราคาดีตลอดทั้งปี เขาเป็นพันธุ์ที่มีความต้านทานโรคสูงค่ะ ยิ่งตัวร้ายโรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยยิ่งจะไม่ค่อยเป็นค่ะ ตอนนี้เนี่ยราคาดีสุดๆเลยนะคะ กิโลกรัมละ 120-150 บาทเลยค่ะ แต่เขามีข้อเสียก็คือต้องปลูกระยะห่างนะคะ ปลูกระยะชิดไม่ได้ เพราะว่าเขามีความเก้งก้างค่ะ ชอบทิ้งกิ่ง แต่ถ้ามีการจัดการดีๆนะคะ ก็จะสามารถเพิ่มน้ำหนักถึง 3 กิโลกรัมได้ค่ะ อย่างส่วนนี้นะคะ มีการตัดลูกระยะนิ้วก้อยนิ้วโป้ค่ะ และมีการบำรุงอย่างต่อเนื่อง และใช้ปุ๋ยกิฟฟารีนค่ะ โอ้โห ลูกโตแน่นอนค่ะ นี่ค่ะพี่บูลเจ้าของสวนทุเรียน เดี๋ยววันนี้พี่บูลจะพาเราไปตัดทุเรียนกันใช่ไหมคะ
ครับผม
ยังไงนินขอตัดก่อนนะคะแล้วยังไงให้พี่บูลช่วยตัดทุเรียนให้นินด้วยนะคะ
ได้ครับ ได้ครับทุเรียนวันนี้แก่หมดแล้วครับได้เลยตามสบายครับ
โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ พี่นี่ค่ะพี่บูลพี่บูลคะทุเรียนแก่นี่ดูยังไงคะ
น้ำได้ครับอายุหนึ่งอายุได้แล้ว นะ90 วันขึ้นไปแล้วก็น้ำได้คั่วได้เนี่ยคั่วแข็งปุ๊กเลยแล้วก็สีได้ ฟังเสียงครับ เนี่ยเสียงนี้มันจะออกจะหลวมๆหน่อยนะ ถ้าไม่แก่เนี่ยเสียงจะแน่นเกินแต่เนี่ยเพราะแล้วจะหลวมๆเนี่ยฮะแสดงว่าแก่ใช้ได้
โอเคนะคะ 1 2 3โอ้โห สนุกมากเลยค่ะ
ตัดให้หมดต้นเลยนะวันนี้
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่นินพาไปรู้จักทุเรียนทั้ง 6 สายพันธุ์ ตัดสินใจกันได้หรือยังคะว่าอยากปลูกสายพันธุ์ไหน แต่ก่อนที่เราจะคิดว่าเราจะปลูกสายพันธุ์ไหนเนี่ยเดี๋ยวนินจะพาไปรู้จักการทำผลผลิตให้ดี และก็ผลผลิตสูงด้วยปุ๋ยกิฟฟารีนค่ะ ในกลุ่มแรกนะคะ เป็นกลุ่มของลูกใหญ่ เราจะตัดผลอยู่ในช่วง 2-3 ระยะค่ะ ซึ่งก็จะมีระยะลูกประมาณไข่ไก่ 1 โล และก็ 1 โลครึ่ง ในช่วงอายุประมาณ 30-45 วันก่อนถึงช่วงแตกใบอ่อนค่ะในครั้งแรกนะคะ เราก็จะเหลือลูกไว้ประมาณ 2 เท่าของผลผลิตที่เราต้องการค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตัดลูกอีก 1-2 ครั้ง ให้ผลผลิตเหลือเท่าที่เราต้องการนะคะ การที่เราไว้ลูกผลผลิตไว้เยอะ แล้วก็ค่อยๆ ตัดออกทีละครั้งนะคะ ก็เพื่อป้องกันการแตกใบอ่อนค่ะ เพราะว่าเขาแตกใบอ่อนเร็วเนี่ยก็จะทำให้ลูกร่วงค่ะ ส่วนในกลุ่มลูกเล็กเนี่ยเราจะเน้นตัดลูกเร็วค่ะ ก็คือในช่วงนิ้วก้อยและก็นิ้วโป้ง โดยจะดูจากการเหยียดตรงของหางลูกค่ะ ถ้าเหยียดตรงก็คือจะได้ผลที่สมบูรณ์ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูว่าจะบำรุงด้วยปุ๋ยกิฟฟารีนยังไงให้ได้ผลดีผลดกค่ะ ในช่วงก่อนดอกบานจนถึงหางแย้ไหมนะคะ ทุเรียนทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็จะใช้สูตรเดียวกัน ก็คือสูตร Get Green โบโรแคลแมกกาซิงและก็ท็อปเอ็นค่ะ สูตรนี้จะช่วยติดผลได้อย่างเต็มที่มั่นใจได้อย่างแน่นอนค่ะแมกกาซิงนะคะจะเก่งในการกระตุ้นของการสร้างฮอร์โมน ช่วยในการติดผลในช่วงที่มีฝนมาก ส่วนท็อปเอ็นเป็นเทคโนโลยีจากอเมริกาค่ะ ที่จะช่วยเรื่องของการติดผลและก็พัฒนาผลเล็กให้มีขนาดสม่ำเสมอค่ะ พอเริ่มขึ้นหนามประมาณนิ้วโป้นะคะ เราก็จะใช้เกตกรีนโบโรแคล 10 52 17 และก็ท็อปเอ็นค่ะ หรือจะใช้สูตร 15 15 15 แทนสูตร 10 52 17 ก็ได้ค่ะ การที่เราใช้ปุ๋ย 10 52 17 ในระยะแรกนะคะ มีข้อดีก็คือจะช่วยในเรื่องของการสร้างเมล็ด แต่ถ้าเราใช้ 15 15 15 นะคะ ก็มีข้อดีเหมือนกันค่ะ ก็คือโตเร็วสามารถเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยค่ะ การบำรุงทุเรียนทั้งสองกลุ่มนะคะ จะแตกต่างกันที่ระยะที่ 3 ค่ะ ลูกประมาณไข่ไก่ ในกลุ่มของลูกผลใหญ่นะคะ เราจะใช้เกตกรีนโบโลแคล 15 และก็แมกนีเซียค่ะ กลุ่มของทุเรียนผลเล็กนะคะ เราก็จะเน้นการใช้ท็อปเอ็นเพื่อให้ลูกโตแล้วก็มีน้ำหนักดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในกลุ่มนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยดินเยอะหน่อยและก็บ่อยหน่อยค่ะ ยกเว้นในส่วนของก้านยาวนะคะ ที่เขาจะมีลูกโตแล้วก็เปลือกค่อนข้างหนา จะไม่ค่อยได้ใช้ท็อปเอ็นค่ะ ค่ะมาถึงจุดนี้ตัดสินใจกันได้หรือยังคะว่าอยากจะปลูกสายพันธุ์ไหน ถ้าชอบข้อมูลแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์ให้นินด้วยนะคะ และยังมีข้อมูลดีๆที่เพจปุ๋ยกิฟฟารีนนะคะ อย่าลืมเข้าไปรับชมกันค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย